โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมอยู่กับผมมาเซอูดเองครับในคลิปนี้เนี่ยเป็นการพูดคุยอนิเมะ Edens Zero ตอนที่ 20 แล้วนะครับผมขอโทษที่มาช้านะครับผมพอดีว่าติดสอบมั่งเอยแล้วก็อนิเมะมันก็งดด้วยนะอาทิตย์ที่แล้วมันงดอาทิตย์นึงนะเผื่อใครไม่รู้ว่าทำไมมาช้าจังวะนี่แหละครับผมมันงดนะครับโอเคครับมาเสียเวลาเดี๋ยวเสียเวลานะมาเริ่มกันเลยครับผมในตอนนี้นะประเด็นสำคัญสำคัญของตอนนี้ก็คือชิกิกับโฮมุระน่ะถูกจับไปเป็นเหมือนกับถูกจับไปใช้แรงงานอ่ะให้ขุดแร่แมลงอ่ะคือแบบให้ขุดแร่ครบแสนชิ้นนะเอาง่ายๆให้ขุดแร่ครบแสนชิ้นนะผมถ้าขุดไม่ครบแสนชิ้นเนี่ยก็ จะเรียกว่าไงไม่ได้รับอิสรภาพคืนมานั่นเองจะไม่ถูกปล่อยนั่นแหละ นะถ้าขุดไม่ครบแสนชิ้นก็จะไม่ถูกปล่อย ส่วนใครที่คิดว่ากูหนีดีกว่าว่ะกูไม่ขุดเว้ยแสนชิ้นเหี้ยก็เยอะเลยอะไรเงี้ยนะมึงจะหนีก็จะโดนแบบเหมือนกับว่าโดนลงโทษแบบหนักแบบทรมานเลยนะ คือหนีไม่ได้อ่ะเพราะว่าไอคนที่เป็นเจ้าของดาวอ่ะมันจะเป็นผู้หญิงคนนึงอ่ะจำไม่ได้แล้วผมขอเรียกว่าไอ้เจ้าของดาวแล้วกันนะเจ้าของดาวเนี่ย มันเรียกว่าไงเหมือนกับว่ามันเผด็จการเบ็ดเสร็จอ่ะคือมันอยู่จุดสูงสุดเลย มันคือผู้ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างนะใครที่กล้าหือข้าใครที่ไปหือไปอืออะไรกับเขานี่คือ ไม่รอดนะครับผมโดนหมดเลย เรียกว่า เหมือนประเทศแถวๆนี้แหละนะ ประเทศแถวๆนี้แหละใช่เลยครับผม แล้วก็ ตัดมาในทางฝั่งรีเบคก้านะรีเบคก้ากับพวกแฮปปี้อะไรเนี่ยพีโน่อะไรเนี่ยก็พยายามที่จะ เหมือนกับว่าหาทางมาช่วยชิกินั่นแหละก็พยายามที่จะหาทางไปที่พวกชิกิมันอยู่ก็คือ ที่โรงงานที่ใช้แรงงานกันนั่นแหละนะ นะซึ่งในตอนที่รีเบคก้ามันไปนี่แหละนะไอลาวิเลียมันก็โผล่มาเรียกว่าไม่รู้โผล่มาจากไหนคือแบบคือมึงโผล่มาแบบคือกูอยากให้มึงตายอ่ะไอ้เหี้ยลาวิเลียเนี่ยกูเกลียดมาก แม่งโคตรเกลียดเลยคือผมโคตรเกลียดมันเลยอ่ะคือแบบมันแบบมาหลอกรีเบคก้าว่าเอ้ยนี่รีเบคก้ามาทำคอนเทนต์กับฉันสิเดี๋ยวฉันจะให้ข้อมูลของพวกชิกินะว่าพวกชิกิมันอยู่ไหนสุดท้ายรีเบคก้าก็โดนหลอกทำให้อับอายต่อเรียกว่าไง แบบเป็นตัวตลกอ่ะทำให้อายจนรีเบคก้านี่คือโดนคนในบริเวณนั้นหัวเราะหมดเลยแบบเรียกว่าน่าสงสารมากอ่ะส่วนลาวิเลียนี่คือผมอยากให้มันตายไปซะแบบเกลียดชิบหายอยากให้มันแบบโดนฆ่าแล้วโดนบดขยี้แบบ ขอสักทีอ่ะมันไส้แบบเกลียดอ่ะเกลียดนะเกลียดแบบเชี่ยๆเลยนะ แบบโคตรๆอ่ะแล้วก็ นะ แล้วก็ตัดมาในฝั่งของไอ้ผู้หญิงเจ้าของดาวนะไอ้ผู้หญิงเจ้าของดาวเนี่ยก็เรียกว่าไงผลประโยชน์นะครับผมคือถึงแม้ว่ามันจะคุยกับเด็กเคนโจว่าเดี๋ยวฉันเอา 30% นะเด็กนายเอาไป 70% เลยไอ้ราคาของ Edens Zero อะไรนั่นนะแต่ว่ามันก็ตุกติกนะครับผมคือผลประโยชน์อ่ะมันก็ต้องเรียกว่าไง กูจะเอา100เว้ยไอ้เจ๊เจ้าของดาวเนี่ยมันจะเอา100เลยนะคือมึงมันจะไม่ให้เด็กนั่นแหละนะคือเหมือนกับแค่หลอกเด็กไปแบบนั้นแหละ หลอกเด็กไปอย่างนั้นแหละ แล้วก็ในตอนนี้นะครับผมวอลคิลี่ก็คือยังไม่มีบทออกมานะเหมือนกับว่าก็ยังไม่มีบทนั่นแหละ นะ คือผมขอพูดอะไรหน่อยนะคือผมทำในฐานะที่ผมทำมา20ตอนละ คือ20ตอนที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันอะแทบไม่เดินเลยเว้ย Edens Zero เนี่ยไม่รู้ว่าคุณผู้ชมคิดเหมือนผมหรือเปล่านะ20ตอนที่ตั้งแต่เริ่มฉายมาเนี่ยตั้งแต่พวกชิกิไปอยู่ที่แกนเบียลตั้งแต่พวกรีเบคก้าไปเจอชิกิอ่ะ จนมาถึงตอนที่มาอยู่ที่ดาวไอ้นี่แหละซันเจเวลนี่แหละ ผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันแบบเดินไปช้ามากๆอ่ะรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นแค่บทนำอ่ะ เหมือนกับว่าแบบในอนาคตมันจะเจออะไรที่มันแบบยิ่งใหญ่กว่านี้มากอ่ะ ไม่รู้ว่า คุณผู้ชมรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่านะแต่ว่าผมอ่ะ รู้สึกอย่างนี้เว้ย มันเป็นอย่างนี้จริงๆไงรู้สึกแบบเนื้อเรื่องมันแทบไม่เดินเลยนี่กูดูอะไรมา20ตอนวะ คือแบบอารมณ์เหมือนดูวันพีซอ่ะ ยืดแบบยืดรู้สึกว่ามันแบบยืดยืดแปลกๆอ่ะเหมือนกับว่าแบบมันพยายามแบบ ทำแบบเกริ่นอะไรสักอย่างอยู่อ่ะ ผมรู้สึกอย่างนี้มาโดยตลอดเลย คุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหมก็มาพูดคุยกันได้ครับผม นะ ก็ในคลิปนี้ก็เรียกว่าไงบางทีผมอาจจะพูดแบบตกเนื้อหา บางสิ่งบางอย่างไปก็อย่างว่านะครับผมพูดเฉพาะประเด็นสำคัญสำคัญที่เรียกว่าแบบเกิดขึ้นอ่ะในตอนนี้ก็คือเนื้อเรื่องในตอนนี้เนื้อเรื่องมันก็ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะแต่ผมก็พยายามพูดประเด็นสำคัญนั่นแหละ แล้วอีกอย่างคือถ้าคุณผู้ชมคนไหนที่ไปดูอนิเมะมันมาแล้วแล้วมาดูคลิปผมเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดแน่นอนนะถึงแม้ว่าผมอาจจะพูดแบบเหมือนกับว่า ติดขัดอะไรไปเนี่ยนะผมก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะหรือว่าพูดเนื้อหาตกไปก็ขอโทษด้วยแล้วกันครับผมนะ ขอโทษไว้ณตรงนี้เลยนะผมจะพยายามฝึกพูดให้มันเรียกว่าชัดเจนขึ้นให้มันต่อเนื่องขึ้นให้มันลื่นไหลขึ้นให้มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะผมพยายามนะคือ ผมตัวผมเองอ่ะโดยพื้นฐานและเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอ่ะก็เลยอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับผมจะพยายามนะครับผมสัญญาเลยว่าจะพัฒนาตัวเองต่อไปครับผมในคลิปต่อๆไปแล้วก็การตัดต่อ skill การตัดต่อการทำทุกอย่างผมจะพัฒนาให้มันดีขึ้นครับผม โอเคครับผมในคลิปนี้ก็ มีแค่นี้เลยครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าเลยตอนที่21ครับผมสำหรับในตอนที่20ก็ขอโดดไปแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับจุ๊บๆ